เอาแล้ว เอาแล้ว เก็บก่อนครับผมแต้มที่สองครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หากินหมานครับสวัสดีที่บ่อเหมาที่ ฉะเชิงเทราครับ ลูกคอก ก็มาถึงนี่เลยหน้าเบ็ด วันนี้น้ำขึ้นเยอะมากเลย จาก เสาร์ก่อนที่เรามาครับ เสาร์ก่อนที่เรามาน้ำอยู่นู่นนะ ริมป่าหญ้า วันนั้นมากับพี่คมครับได้ไปแปดแต้ม วันนี้บินเดียวครับตามเคยครับพี่คมติดงานนะทำงานวันวันเสาร์วันนี้ แต่น่าใจหยุด ก็เลย มาย้ำ ย้ำดูหมายนี้ดู จะเป็นยังไงครับ น้าใจคิดว่าน่าจะมีแต้มนะ น่าจะมีแต้มมีช็อตเด็ดปลาขึ้นน้ำดีดี หรือเป็นปลาเล่นน้ำไม่รู้ปลาเหลืองน้ำเมื่อคืนฝนตกหนักนะ ตกหนักตกนานครับวันสองวันนี้ น้ำขึ้นมาเนี่ย นี่เลย ลงเบ็ดเสร็จนี่ก็สายอยู่นะน้าใจมาถึงหมายสายอยู่ ดูกี่โมงแล้ว แปดโมงครึ่งพอดีเป๊ะเลยครับแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีครับ ก็ตามดูฮะจาก วินาทีนี้เป็นต้นไปครับต้องมีช็อตเด็ดช็อตดีช็อตดัง ที่นี่ครับห้าคันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนนะครับ บ่อปองพลครับผมหลังตลาดปองพลครับหาง่ายครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ขึ้นมาถึงนี่แล้วยังจะ หลุดอีกก็ มาแล้วครับแต้มแรกครับ ตัวแรกมาเร็วครับ ไม่ถึงยี่สิบนาทีฮะ เข้าลอกเบสของเราที่ตี เลยป่าบัวนี่ออกไปหน่อยหนึ่ง เป็นยี่สก ไซส์ หกประมาณหกขีดครับ ยังเป็นไซส์แวนอยู่ยังถือว่าแฟนนะรุ่นนี้ เดี๋ยวเราตามหาตัว พ่อแม่มัน หรือเอาตาทวดเลยดีกว่า <laughs> ลุ้นกันครับผม วันนี้เรานั่งกันยาวๆครับเพราะกลับบ้านไปก็ หนวกหูฮะเพราะว่าที่บ้านของน้าใจเนี่ย ซ่อมแซมบ้านครับ ช่างเขาเข้ามาทำบ้าน เสียงดังครับ เราก็เลย วันนี้ก็ไม่กลับง่ายฮะวันนี้นู่นน่ะ สี่โมงห้าโมงเย็นครับถึงจะกลับ ยาวๆครับอีกครั้งครับ <laughs> กล้องร้อนปิดกล้องครับ ดึงเลยคันเดิม ของอาทิตย์ที่แล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คันเดิมของอาทิตย์นี้นะคันเดิมของอาทิตย์แล้วครับ คันที่มันพุ่งอาทิตย์แล้วเนี่ย ปิดกล้องอย่าง มันเล่นเลยพอปิดกล้องได้ไม่นานครับ เก็บก่อนครับผมแต้มที่สองครับ กำลังคุยกับน้ำหมึกครับกินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้วทุ่นทุ่น โอ้ย หลุด หลุดครับดึงทุ่นไปนู่นเลยสายจนตึง หลุดครับตัวนี้เอาใหม่เอาใหม่ อู้เสียดายครับ คันที่น้าใจ ล็อกทุ่นฮะ ดึงทุ่นจมเลยแล้ววิ่งออกขวาไปสาย ย่อนย่อนย่อนนี่ตนตึง มันหลุดครับ กำลังคุยกับน้าปลาหมึกอยู่เมื่อกี้นี่แกโทรมาเล่นด้วย อ่ะเดี๋ยวตามใหม่ครับ มันต้องมีแหละ ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี่ มาขึ้นน้ำโอ้โห ครับ นวลจันทร์ <laughs> นึกว่าตัวดีดน้ำเมื่อกี้เหรอ สิบสี่นาฬิกา ยี่สิบสองนาทีครับ อุปสรรคของเราครับ มืดฟ้ามาเลย ฝั่งโอ้น้ำบางดีไปยังไงมั่ง เก็บของขึ้นรถแล้ว <laughs> ถอยแล้วมั่ง แต่ในใจยังว่าจะ รอดูอีกสักชั่วโมงกว่าๆครับ ถ้าฝนไม่ตกก่อนนะ วันนี้ก็ดึงไป สี่ สี่ทีละ ก็ได้มาสามแต้มครับ ยี่สกสองตัว นวลจันทร์หนึ่งตัว ก็ยังคิดว่ามันน่าจะมีอีกอยู่อะ น่าจะมีช็อตเด็ดอยู่ครับ มาดูก่อน ระหว่าง ปลากับฝนเนี่ยไม่รู้อะไรจะมาก่อนกันครับ เอาไงดีครับพี่น้อง ลมมาแล้ว หรือจะส่งงานกันสามแต้มนี้ นะบัง นะบังดีกำลังเก็บเบ็ดเลย ใจจะเอาไงดี หรือเราจะถอยแค่นี้ครับ สามแต้มนี่ ยี่สกสองกับนวลจันทร์หนึ่งแต้ม เท่ากับ อาทิตย์ก่อนเลย ดึงไปสี่ทีแต่ได้สามแต้มครับ เดี๋ยวในใจว่าถอยดีกว่าครับ เราได้สนุกแล้วล่ะสามแต้มก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ คลิปหน้านะฮะ คลิปนี้น่าใจขอบคุณและสวัสดีนะครับกับหมายปองพลครับผม บ่อเหมาครับตกได้เท่าไหร่ไปเลย มาเก็บของครับ ขนมา ตกหนักเลยครับ ดีแล้วที่เราตัดสินใจ ออกมาครับ เมื่อกี้ก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณนะบัง บังดีฟิชชิ่งนะครับ แกได้นวลจันทร์หนึ่งแต้ม หรือเดินมาให้นะใจนะใจไม่ได้ถ่ายครับ เอาของพวกเก็บโทรศัพท์เก็บอะไรเข้ารถหมดแล้ว ขอบคุณมากครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับวันนี้ต้องถอยทัพครับ บ่ายสองกว่าถอยทัพเลยอยู่ไม่ได้ครับ เละกระเทะแน่นอน น้ำท่วม ตกหนัก